สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างอิโมจิกรอกตา เวลาเราพูดถึงสิ่งที่เราไม่ชอบในชีวิตประจำวัน เรามักจะตอบด้วยกรอกตาใช่ปะ งั้นวันนี้เรามาสร้างมันด้วยตัวเองเถอะ อิโมจิกรอกตาในวันนี้สร้างเสร็จแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบ อย่าลืมกดติดตามเราไว้ เจอกันตอนหน้านะคะ